เพียงแค่คิดดี นั่นก็เป็นกุศลแล้วเพียงแค่คิดชั่ว นั่นก็เป็นอกุศลแล้วจงหมั่นดูแลความคิดของตนอยู่เสมอเพราะจุดเริ่มต้นของการกระทำ มาจากความคิดทันทีที่คิด กรรมเกิดขึ้นแล้ว ทันทีที่พูดและกระทำไปตามความคิดนั้น กรรมย่อมส่งผลโดยสมบูรณ์ ไม่ว่ากรรมดีกรรมชั่ว ย่อมส่งผลรุนแรงเป็นร้อยเท่าพันเท่าเชื่อเถอะว่า ไม่มีผลประโยชน์ใดที่คุ้มค่าพอจะให้เราลงมือหรือทำความชั่วเลย เมื่อทำดี จงอย่าหวังสิ่งตอบแทนแม้แต่อานิสงส์จากผลบุญ อย่าทำดีเพื่อหวังรวย อย่าทำดีเพื่อหวังลาภยศสรรเสริญ ขอให้คิดว่าเรากำลังทำดีเพื่อลดความตระหนี่ ละความโลภความโกรธความหลง และอัตตาตัวตนกรรมดีและกรรมชั่วนำมาหักลบกบหนี้กันไม่ได้ กรรมดีส่วนกรรมดี กรรมชั่วส่วนกรรมชั่ว แต่ถ้าเราทำความดีบ่อยๆผลจากกรรมดีย่อมหนุนนำจากร้ายกลายเป็นดีได้จากชีวิตที่ไม่ดี ก็ค่อยๆกลับมาเจริญรุ่งเรืองได้เปรียบเหมือนผสมน้ำเกลือ ความเค็มคือความชั่วส่วนน้ำคือกรรมดี แม้เดิมทีจะมีรสเค็มจากเกลือแต่เรามาหมั่นเติมน้ำบ่อยๆเกลือไม่ได้หายไปไหนแต่สุดท้ายความเค็มจะค่อยๆเจือจางไปด้วยน้ำเปล่าที่เปรียบได้กับการทำความดี